ศิษย์ของพวกเธอเพราะไม่ใช่พ่อของพวกเธอ แต่เธอเอาพ่อหลวงปู่หลวงตาลูกนี้หาอยู่หากิน นั่นเรื่องของเรื่องมัน จะให้หลวงปู่ยอม ให้หลวงปู่ตายซะ เห็นไหมเห็นโมคคัลลาไหมล่ะเห็นพระอินทร์ไหมล่ะยอมไหมล่ะ เห็นพระอานนท์ยอมไหมล่ะ เห็นพระมหากัสสปะเถระเจ้ายอมไหมล่ะ นั่น มีมีหรอกที่พระเทสมณะเทท่านจะยอม พ่อท่านเลิศพ่อท่านประเสริฐ แม้อาบัติเล็กๆน้อยๆท่านก็จะรักษาจนถึงวันสิ้นลม ไม่ยอมให้หลักธรรมหลักวินัยที่เป็นพ่อของตัวเองจางหายมันคอนบุรี เห็นไหมล่ะพระมหากัสสปะเถระเจ้านั่นเลิศประเสริฐไหมล่ะ ไอ้พวกเรามันเป็นอะไรนี่ ก็สมควรที่จะอุบาสกอุบาสิกาเขาจะด่าให้อยู่นั่นน่ะ ขอข้าวแต่บ้านเขากินกัดกันเหมือนหมาเขาว่าเห็นไหมล่ะ กระเทือนใจเราไม่ใช่อะไรหรอก เราจะเห็นพระดีเราจะเห็นที่ไหนนะนี่ พระหลายแสนแสนรูปนี่ ถึงจะมี เพียงพระองค์จักรราชพระองค์เดียวกันเดี๋ยว นั่นน่ะ มีอยู่หรอกแต่ว่าท่านไม่ออกมาแค่นั้น ทำไมจึงไม่ออกมาท่านแก่ชราภาพ หรือเป็นอุปนิสัยท่านเราก็ยกไว้เหนือก็เหนือกระหม่อม นี่อุปนิสัยเราแบบนี้ยังไม่มีนี่ แล้วจะไม่ออกมาได้ล่ะ นั่นก็คือพ่อนี่ พ่อเราจะถูกฆ่าถูกทำลายนี่ลูกจะนิ่งนิ่งดูดายได้ยังไงหลวงพ่อก็จะถาม สมัยก่อนหลวงพ่อไม่เคยเป็นดังที่พูดให้ฟังนั่นนะเขาไล่ก็หนีนะ เขาไล่กลางคืนก็หนี เออถ้ามีความผิดเล็กๆน้อยๆเราก็ไม่ว่าหรอก และไม่มีนะแต่เราก็ถือว่าเราผิด เราเฉยด่าไป เหมือนที่หลวงตานั้นไล่เราหนีนั่นก็เรื่องนี้แหละ เราก็ถามด้วยความเคารพนะ เพราะการที่จะถามกูถามบาก็ต้องถามเรื่องธรรมเรื่องวินัยเพราะโอกาสของครูอาจารย์นี่น้ำผึ้งนี้เขาประเคนนี้มันเป็นเดือนแล้วนะ หรือพ่อแม่ครูอาจารย์ที่แก่แล้วลืมหลงหลงลืมลืมเดี๋ยวเขารับอันนี้มันเป็นเดือนแล้วผมเห็นเนี่ย เห็นไหมล่ะ ก็เห็นหลวง พ่อแม่ครูอาจารย์ยังฉันอยู่ นมนี่ มันมันประเคนตามพระวินัยเนี่ยมันจากเช้าจนถึงเที่ยงไม่ใช่เหรอขอรับพ่อแม่ครูอาจารย์ อันนี้ผมเห็นหลายวันแล้วพ่อแม่ครูอาจารย์เอาชงใส่กาแฟช่วงเช้าอยู่นี่ ขอโอกาส พ่อแม่ครูอาจารย์ ผมเป็นพระเด็กพระน้อยพระบวชใหม่ ขอพ่อแม่ครูอาจารย์ผู้ที่เป็นพ่อแม่ครูแจ้งแก่ให้ผมได้ทราบด้วยว่า มันเป็นยังไง มีพระวินัยบทบาทไหนที่ให้หลีกตัวนี้หรือเปล่าขอรับ โอ้ หน้าเป็ดหน้าผีหน้ายักษ์หน้ามารเกิดขึ้นเลยมึงบวชเมื่อวานนี้ มึงมาสอนกูเหรอโอ้ย นั่นเราขอโอกาสนั้นน่ะ เราก็เลยตัดสินปัญหาเมื่อถูกไล่หนีจากวัดนั่นแหละ วัดนั้นก็เหมือนเดิมวัดนี้ก็เหมือนเดิม เกือบสิบวัดที่เราโดนที่เราถูกไล่ นั่นแหละเราจึงตั้งจัดนั่นแหละ กราบพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ท่ามกลางสายฝน วันออกพรรษาเสร็จเรียบร้อย พอตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเราจะไม่ขอมีครูมีบาอีก เราจะมีขอเราจะขอมีครูมีบาพระองค์เดียวคือพระพุทธเจ้าคือธรรมคือวินัย เห็นไหมล่ะ เราจะมอบกายถวายชีวิตกับพ่อเราคือพระพุทธเจ้าคือธรรมคือวินัย เราจะตายกับธรรมกับวินัยคือพ่อของข้าพเจ้า เราถือว่าพระ ที่เราผ่านมาเห็นมานั่น หรือยังไม่เห็นคิดว่าไม่เกินกัน ศีลวิสุทธิสมาธิวิสุทธิปัญญาวิสุทธิหาไม่ได้ เหมือนมาก็แค่นี้ มีแต่อัปรีต่อไปมีแต่อัปรีต่อไป เขาไม่ใช่ญาติไม่ใช่ปวารณา หาเล่ห์เหลี่ยมขออย่างเดียว หลักธรรมหลักวินัยที่เลิศที่ประเสริฐที่เปรียบเสมือนตัวแทนของพระพุทธเจ้าถูกพระเราทำลายหมด หลวงพ่อไม่เล่นด้วย นั่นแหละจึงได้พูดให้ฟัง พอเราพูดให้ฟังก็บอกว่าเราประมาทหมู่ก็แล้วแต่ใครจะคิด ถ้าพระรูปไหนคิดว่าหลวงปู่เทศเพื่อประมาทหมู่อุบาสกอุบาสิกากลุ่มไหน บอกว่าหลวงปู่ประมาทหมู่คณะครูบาอาจารย์รูปนั้นรูปนี้ก็แสดงว่าพวกเธอไม่ใช่พระไม่ใช่สมณะที่สมบูรณ์ไม่ใช่อุบาสกอุบาสิกาที่สมบูรณ์เป็นเดรัจฉีนอกรีดนอกรอย บวชมาเพื่อทำลายศาสนามาปฏิบัติธรรมเพื่อทำลายศาสนาหรือเพื่อเป็นสถานที่หาอยู่หากินเพื่อเป็นสถานที่สั่งสม กิเลสเตผีหรือเป็นสถานที่เสพกามของพวกเธอ เธอเห็นอยู่นี่ ในวัดก็มีโรงแรมด้วยมีรีสอร์ทด้วย ก็ดังที่เล่าให้ฟังหลายครั้งนั่นแหละสมควรเหรอ หลวงพ่อก็จะถามพระแท้อุบาสกแท้มีสักกี่รูปพระแท้มีสักกี่คนอุบาสกแท้น่ะ อันนี้วิกฤตหนักแล้วจ้าถ้ากันแล้วนี่ หลวงพ่ออยากเห็น ความสว่างไสว ความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันความสามัคคีเกิดขึ้นในพระพุทธศาสนาเพื่อเป็นตัวอย่างที่ดีที่มีค่ากว่าคำสอน สอนอุบาสกอุบาสิกาหรือสอนโลกสอนสงสารทั้งกามโลกรูปโลกและอรูปโลกตาม รอยพระบาทพระศาสดา ไม่ใช่ว่าเป็นแบบนี้ มีแต่แบบนี้แหละดังที่เห็น พอเราพูดกันก็เราผิดหมดอะไรแล้วก็เราผิดหมด ตอนนี้เมื่อหลวงปู่เป็นครูเป็นบาของลูกของหลานแล้วที่อยู่ร่วมกันไม่กี่คนนี่ หลวงปู่จำเป็นต้องพูด เราไม่มีคำว่าสงสาร เกลียดแล้วก็เกลียดไปด่าแล้วก็ด่าไป หลวงพ่อจะถามว่าเกลียดหลวงปู่เรื่องอะไร ด่าหลวงปู่เรื่องอะไร นี่คือหลักคำสอนเป็นแบบนี้ นั่นแหละที่ด่าหลวงปู่พระกลุ่มนั้นด่าหลวงปู่นี่หรืออุบาสกากลุ่มนั้นด่าหลวงปู่นี่หลวงปู่ก็จะถามคืนว่าด่าหลวงปู่ด้วยเหตุอันใด นี่คือหลักคำสอนเป็นแบบนี้ นั่นนะ หลวงปู่ก็ถือว่าพวกเธอไม่ใช่พระไม่ใช่สมณะแท้ล่ะ ไม่ใช่อุบาสกาแท้ล่ะ เหมือนกับอุบาสกาที่เขาเป็นอุบาสกาแท้ที่เขาด่าพระกลุ่มนั้นที่ทะเลาะกันที่กาฬสินธุ์นี่เมื่อวานนี่ เมื่อวานเมื่อก่อนนี่ ว่าขอไทยบ้านเขากินอยู่แต่กัดกันเหมือนหมา ดูที่ ไปฟังที่เขาพูด ละอายไหมล่ะ ถ้าหลวงปู่เป็นพระกลุ่มนั้นหลวงปู่แทรกมันดีนี่แล้ว ไม่ใช่ด่ากันธรรมดานะ ชกต่อยกันด้วย จับได้ขาก็ เหมือนกับคาดกับไถไถไปนั่นแหละ เป็นรถไถไปเลยนั่นหลวงปู่เห็นอยู่นี่ เป็นพระเป็นธรรมนาหรือเอ้าหลวงปู่ก็จะถามเลยนั่นน่ะ มีแต่ความเสื่อมมันเกิดขึ้นเกิดขึ้นอยู่อย่างนี้นะ หลวงปู่อยากเห็น ความสามัคคีเกิดขึ้นในพระพุทธศาสนาก็คงจะสูญเปล่านั่นแหละเพราะพระดีหายาก อุบาสกาดีหายาก คงจะได้เท่านี้แหละ ได้แค่ไหนได้แค่ที่เห็นกันนี่แหละ กึ่งพุทธกาลเลยนะลูกนะ อาจจะมีคนดีอุบัติขึ้นเพื่อปกป้องพระพุทธศาสนา อาจจะมีพระดีอุบาสกาดีคอยต่อไปนะลูกนะ ดาบตำรวจจันแดงใจยะเชษ